ชุดของสาย EKG นะครับก็จะแบ่งออกมาทั้งหมด 3 ชุด ชุดแรกก็จะเป็น สายติดลีดหน้าอกนะครับ จะมี V1 V2 V3 ชุดที่ 2 ก็จะเป็น V4 V5 V6 ก็ชุดที่ 3 จะเป็นในส่วนของคลิปติด แขนขานะครับเขาจะมีสัญลักษณ์บอกนะครับว่า สายไหนติดที่ตรงไหนนะครับ อย่างแขนซ้ายขวาก็จะเป็น RA กับ LA นะครับ ถ้าอย่างเป็นขาก็จะเป็น LL กับ RL นะครับผม วิธีการต่ออย่างกรณีที่เราต่อตัวคลิปเข้ากับสายนะครับ ให้เสียบ เข้าตรงๆแบบนี้ วิธีการดึงตรงขั้วแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงมาตรงๆได้เลย ห้ามดึงตรงสายตรงนี้เด็ดขาดนะครับ ให้ดึงขั้วหัวขั้วแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้นะครับ ในส่วนของจุกก็เหมือนกันนะครับ วิธีการต่อก็ เสียบเข้าช่องแบบนี้ เสียบให้ อยู่ประมาณนี้นะครับ ให้ตรงหัวสีแดงเนี่ยเขาโผล่มานิดนึงนะครับ ไม่จำเป็นต้องดันเข้ามาสุดแบบนี้ก็ได้นะครับ ให้แค่อยู่แค่ตรงกลางแบบนี้ นะครับ จะต่อเหมือนกันทั้งหมด ทั้ง 6 เส้น 6 ลีดเลยนะครับ อันนี้คือวิธีการ ต่อสาย EKG นะครับ ส่วนวิธีการ ตั้งค่าเครื่องให้มาดูที่ปุ่มนะครับ ปุ่มกับช่องเมนูนะครับ อย่าง เขาจะมีทั้งหมด 6 ปุ่มนะครับ F1 ถึง 6 แล้วก็ช่องเมนูตรงที่หน้าจอเนี่ยตรงนี้นะครับเขาจะตรงกันเลย ก็คือคำสั่งจะตรงกับช่องคีย์ F1 ถึง 6 เลย ถ้ากรณีที่เราต้องการใส่ข้อมูลคนไข้ ให้เข้ามาที่ F1 นะครับ F1 แล้วก็สามารถใส่ ID นะครับ ใส่เลข SN ใส่ชื่อนามสกุล ใส่ชื่อน้ำหนักส่วนสูง อายุเพศได้หมดเลยนะครับ พอเราใส่ข้อมูลเสร็จสมมติว่าผมใส่ ID แบบนี้ พอเราใส่ข้อมูลเสร็จก็ให้กดที่ ก็เลื่อนลงมานะครับ เพื่อที่เลื่อนช่องให้กดที่ปุ่มแท็บ แบบนี้นะครับ แล้วก็มาที่โอเค แล้วก็ กด Enter เพราะนี่ครับถือว่าข้อมูลคนไข้ที่เราตั้งไปแล้วจะขึ้นโชว์ที่ด้านบนตรงนี้ อันนี้ที่ผมตั้งเป็นเลขเฉพาะในส่วนของเลข ID นะครับ แล้วก็เพศเป็นผู้ชาย ครับ ส่วนปุ่มที่ 2 จะเป็นการฟีดก็คือเป็นการหยุดหน้าจอนะครับ ปุ่มที่ 3 จะเป็นการเลือกดูข้อมูลย้อนหลังนะครับ จะเป็น F3 ที่ไฟล์ ตัวนี้นะครับ ถ้าเต็ม 100% ตรงนี้จะได้อยู่ที่ประมาณสัก 350 คนหรือประมาณ 300 คนนะครับ อยู่ประมาณนี้ ถ้าเต็ม 100% ถ้ากรณีที่ข้อมูลเต็มนะครับ เราสามารถเข้ามาลบได้ในหน้านี้เลยเหมือนกันก็คือ ให้เข้ามาที่ไฟล์นะครับ ลบข้อมูล เข้ามาที่ไฟล์เสร็จแล้วให้เลือกตรง F3 เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเดี๋ยว ถ้ามีข้อมูลปุ๊บก็จะขึ้นโชว์ตรงนี้ แล้วก็เราสามารถกดโอเคเพื่อทำการลบได้เลย นะครับ ตอนนี้ยังว่างเปล่าอยู่ไม่มีอะไร หรือถ้าเราต้องการเลือกดูข้อมูลย้อนหลังของคนไข้คนก่อนหน้านี้ เราสามารถ search นะครับ หรือถ้า สามารถ search หาข้อมูลคนไข้ได้เลยนะครับ อาจจะ search ตามเวลาหรือชื่อของคนไข้ที่เราตั้งไว้ได้เลยนะครับ ปุ่ม F4 นะครับ ตัว F4 เนี่ยจะเป็นการบันทึกข้อมูลที่เราทำการส่งไปยังคอมพิวเตอร์ ตัวนี้ ต้องถ้าอย่างการส่งข้อมูลไปยังคอมพิวเตอร์ต้องมีซอฟต์แวร์เพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนของ F5 F5 จะเป็น หน้าของการตั้งค่าในส่วนของพวกหน้าจอตั้งค่าหน้ากระดาษ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับ ตัว F6 จะมาเป็นหน้าเมนูที่ 2 นะครับ ซึ่งหน้านี้ก็จะมีโชว์ในส่วนของการตั้งค่า ในส่วนของการ feed กระดาษนะครับ ตัวนี้ตั้งไว้ที่ 25 มิลลิเมตรต่อวินาทีนะครับ ถ้าเราตั้งเป็น 50 ระยะของตัวกราฟนี่ก็จะห่างขึ้นนะครับ ที่ใช้อยู่ก็จะเป็นโดยส่วนมากจะเป็น 25 ส่วน F2 จะเป็นในส่วนง่ายๆคือการตั้งความสูง ถ้าความสูงตัวนี้จะสามารถตั้งสูงสุดได้อยู่ที่ 20 มิลนะครับ อันนี้ก็ถ้ามาตรฐานที่ใช้ทั่วไปก็จะอยู่ที่ 10 นะครับ ส่วน F3 จะเป็นการตั้งค่าตัวกรองสัญญาณรบกวนนะครับ กรณีที่เราเปิดเครื่องใหม่มาจะเจออยู่ที่ตัวเลข 100 เฮิรตซ์ซึ่ง การปรับค่าตรงนี้ครับก็สามารถปรับได้ตามเคสของคนไข้เลย ถ้ากรณีที่กราฟเรามีสัญญาณ interfere หรือสัญญาณรบกวนนะครับ ให้ลดจาก 100 ให้เหลือสัก 45 ก่อนนะครับ 45 หรือว่าให้ต่ำสุดที่ 25 ได้เลย จะเห็นความแตกต่างว่าเขาสามารถช่วยกรองความถี่ได้เยอะพอสมควรนะครับ